ห่วงผู้ใดเอา โอ้ อยากทักทายอีก บุญส่ง ห่วงบุญส่งด้วยนะ เอา สิไปซ้ายหรือสิไปขวา เอ้ย ซ้าย เอ้ย <laughs> มาหาบุญส่งก่อนเว้ย เอา ห่วงลูกชายน้อยบาดนี่ ทักทายลูกชายใหญ่แล้วก็ไปหาลูกชายตัวเล็ก เอา สนุกแล้ววันนี้ ดีใจแล้ว ใจดีแล้ว ได้มาหาลูกชายใจดีแล้ว แม่ขันเงิน เอา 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 บาดนี้ ช้างศึกละบาดนี้ ดึงงาออกมาเล่นละบาดนี้ เอ้ย เอ้ย <laughs> เห็นแม่เขาหยอกเลย หยอกบุญส่ง เอาละสิ มีห่วงแม่ด้วย เออ ตะวันเอ้ย ห่วงแม่ด้วยนะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับบรรยากาศช่วงเช้าที่บ้านงานนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายเราก็จะได้แห่องค์พระกฐินนะครับ ทำอะไรนะครับ เป็นอีหยังล่ะแม่ขันคือยืน ยืนหลับแล้วก็โยก โยก โยก อยู่ด้านหลังก็คือแม่มูลนะครับ ซ้ายมือแม่มูล อยากจะไปหาลูกบ่ เดี๋ยวพ่อพาไป คนร้ายวันนี้ก็ช่วงเช้าจะพาแม่ขันไปหาลูกกัน ลุ้นกันนะครับว่าจะมีอาการยังไงบ้าง อิหยัง ไปหาลูกสาว เอ้ย ไปหาลูกชายไหม ปล่อยแล้วนะครับ ไปที่ใด ไปยังทางพุ่นมา ไปไสเนี่ย เอา ขัน เฮ้ย เฮ้ย จะไปถูกลูกชายหรือเปล่าไม่รู้นะ แม่ขันเอ้ย เบาๆ เบาๆ
โอ้ ไม่ใช่ ว่าตกใจ คือบ่กิน เดี๋ยวมันก็บ่กินเลย เอาลูกชายเขาเนาะ
ห่วงผู้ใดเอา
เขาเคยอยู่นำกันเนาะ
โอ้ อยากทักทายอีก บุญส่ง ห่วงบุญส่งด้วยนะ เอา สิไปซ้ายหรือสิไปขวา เอ้ย ซ้าย เอ้ย <laughs> มาหาบุญส่งก่อนเว้ย มาหาบุญส่งก่อนเลย ไม่ไปหาลูกชายตัวเล็กเลย มาหาลูกชายตัวใหญ่ก่อน นี่ เอา ห่วงลูกชายน้อยบาดนี้ ทักทายลูกชายใหญ่แล้วก็ไปหาลูกชายตัวเล็ก เอาบาดนี้ เอามื้อนี้ คือสิมีความสุขหลายเนาะ ได้อยู่กับลูก พู้น คือว่าเฮาสิเข้าไปหาลูกชายใหญ่เฮาดีหนอ <laughs> ยังหม่องเตย <laughs> เพิ่นหลายก็ว่าจะไปหาลูกชาย เกรงใจควาญเต้ยนี่ เออ ก็ถืกใจคักเนาะ ถืกใจคักเนาะ แม่คุณ ถืกใจหลาย เฮ้ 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 ไม่เอา ไม่เอา เออ สนุกแล้ววันนี้ ดีใจแล้ว ใจดีแล้ว ได้มาหาลูกชายใจดีแล้ว แม่ขันเงิน ดูน่ะ เอ้ย ดูลูกชายเขาออเซาะชอล้อด้วย โอ้โห
เขางานมันต่างกันเลยเนี่ย
ให้กินนำแน่ แม่ขันเห็นหม่องเต้ยเอาข้าวมาให้ บุญส่งรีบเดินไปเลย โอ้โห พู้นน่ะ ไปหากินกับลูกชายใหญ่เขาอีก เออ ไว้ คักแท้ ได้กินฮ่วมลูกชายเพิ่นนี่กินข้าวแซ่บ ถอยบ่ได้แล้ว คนอยากเนาะ
เตียงกินลูก กินข้าวเหนียว
โอ้ย บ่เหลือ
เออ กับสามขึ้นมา ฟังเสียงมัน โอ้ ใจบ่ขาดง่ายหรอกว่า ปล่อยสามขึ้นมาเลย
พี่ใหญ่
นี่
พี่ใหญ่เท่าไหร่วะ
หึ
เจ้าขึ้นเท่าไหร่ สาม สามอะไร มันอยู่ทีรีอยู่หม่องมุม
อีหยังล่ะ พู้นน่ะ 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 เอ้ย เอ้ย มีหยอกกันนำ อย่าหยอกแฮงเด้อลูกหล่าเด้อ
ผมก็มาล่ะ มาผมก็ทดลงมา ทดลงมา ลุงมาชะงักกับลุงหมดแหละ ลุงเราชะงักก็เลยชะงัก
มองมาน่ะ คนน่ะ โอ้ ชะงักกันเป็นตาย้านอยู่ ยึดรถยืนที่นิ่งอยู่หม่อง
เออ พี่ย้านเด้อ
อ่ะ สอนลูกชายหน่อยแม่ขัน อย่าปล่อยให้ลูกชายดื้อ
บ่ มาแล้วมันมาบ่ได้ มันหลายเนาะ รถสร้างเนาะ ยืนกันซะสู้
ขัน <laughs> เอา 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 บาดนี้ ช้างศึกละบาดนี้ ดึงงาออกมาเล่นละบาดนี้ เอ้ย
แต่ว่าอยู่ภาคอื่น
เขามีความสุขหลาย เขาได้หยอกกันกับลูกชายเขา พู้นน่ะ
เออ อยู่ภาคเกินท่าน
เอ้ย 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 ทางนู้นห่วงแล้ว นู่น ทางนู้นห่วงแล้ว ห่วงแม่แล้ว เรียกแม่แล้ว เอ้ย เอ้ย เห็นแม่เขาหยอกเลย หยอกบุญส่ง เอาละสิ มีห่วงแม่ด้วย เออ ตะวันเอ้ย ห่วงแม่ด้วยนะเนี่ย เอ้ย มีการห่วงแม่เกิดขึ้น ป๊าด กลัวคุณแม่รักบุญส่งมากกว่าตัวเองหรือเปล่า หืม โอ้ สร้างเป็นแท้ตะวัน
เป็นตาย่านนี่ เพราะว่ามันเอียงแฮงพุ้น
ดูครับ โอ้โห นู่นไง เนี่ย โอ้ย โอ้ย ออเซาะคุณแม่เก่งด้วยนะ น้องตะวัน ถอยลูก ถอย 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 เห็นอยากไปในเขานะ อ่ะ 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 คุณพ่อ คุณพ่อ แกะให้ผมหน่อย แกะให้ผมหน่อย แกะโซ่ให้ผมหน่อย จะไปกับแม่ เอ้ย พุ้นน่ะ เอา ไปเบิ่งเด้อ เขาสิ
แต่ว่าก็ได้ปล่อย มันบ่สอด มันสิไปสอดหาแม่บ่ได้ ปล่อยบ่รอด เออ มันสิสอดหาแม่พุ้นแหละ
นะครับ กลับมาหาลูกบุญส่งอีกแล้ว นี่ เขาจำกันได้นะครับ ไม่ใช่น้อยๆ ปีเลย เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่เท่าน้องตะวันเลยนะครับเนี่ย เออ แม่ขัน นี่ แม่ขันสั่งสอนลูกชาย ดู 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 เริ่มหวงละ เริ่มหวงแม่ละ เริ่มหวงจะแกะโซ่มาหาแม่ ดูครับ อุ้ย ได้ยินเสียงลูกชายครับ <laughs> ไปเลยแล้วเสียงลูกชาย <laughs> เอา ห่วงทั้งลูกชายตัวเล็ก ห่วงทั้งลูกชายตัวใหญ่เนาะ เออ แม่ขันเอ้ย นี่ ไปหาลูกชายตัวเล็กก่อนนะครับ โอ้โห ห่วงทั้งสองเชือกเลย ไม่รู้ว่าจะเอาใครดี ก็ความรักของแม่เนาะ มีต่อลูกชายนะครับ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ ออกมาจะได้ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม มีออเซาะด้วย ลูกชายของแม่ขันน่ารักซะเหลือเกิน สวัสดีครับ